เฮ้ยทุกคนผมได้ของจากน้องคิมสายเปย์ว่ะเฮ้ยตอนนี้ผมกำลังจะไปเอาของนะครับที่จดหมายครับเพื่อนโอ้ตายแล้วเขาให้อะไรมา เฮ้ยอัปเกรด Titan Speakerman โอ้โหโคตรโหด สีแดงด้วยครับเพื่อนๆ และยังไม่พอครับเขาส่งไปอีก2ตัวครับอะไรเนี่ย Jetpack Speakerman โอ้โหแล้วก็ให้ gem ด้วย20 gem ปาดโคตรโหด กับ Dark Speakerman ครับ เอาเขามาหาว่ะเพื่อนๆโอ้โหสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับน้องคิมขอบคุณมากเลยครับนะโอ้โหอุตส่าห์ส่งมาให้นะครับเยอะแยะเลยเฮ้ยให้อีกตัวเหรอครับเนี่ยเอาจริงดิ โอ้โหเกรงใจจังเลยอะเอาแล้วกัน <laughs> มาครับถ่ายรูปกับน้องคิมหน่อยครับเพื่อนๆแชะมาครับได้เวลาทดลองแล้วนะครับว่าตัวที่ได้มาจะโหดขนาดไหนครับ วันนี้นะครับผมจะเอาด่านที่ชื่อว่า Toilet Lab นะครับไป let's go รอบแรกนะครับผมจะเอาแบบมีเดียมก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้ดูด้วยนะครับว่าแต่ละตัวแอนิเมชันเป็นยังไงครับเพื่อนๆแล้วก็ไหวหรือเปล่า <laughs> ถ้าไหวเนี่ยเราไปลุย hard กันเลยนะครับผมนะครับจะลองตัวละครนะครับของน้องทั้งสองคนนะครับทั้งน้องเจปังแล้วก็น้องคิมนะครับนี่อันนี้คือตัวของน้องเจปังนะครับเพื่อนๆที่จริงมีตัวปูด้วยนะครับแต่ตัวปูลองไปแล้วนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ลองครับเขาว่าโหดนะครับโหดจัดๆเลยครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ครับงั้นเอา Dark Speakerman ก่อนครับมาดู Dark Speakerman ดูว่าจะเป็นยังไงครับ ก็คล้ายๆนะครับกับ Speakerman ธรรมดาครับเพื่อนๆแต่ว่าเท่กว่าเยอะครับนะใส่สูทนะครับผูกไทนะครับเสื้อด้านในสีแดงครับโอ้โหอย่างโหดดูซิว่าอัปเกรดสุดนะจะขนาดไหนครับ อุ้ยค่าอัปเกรดแค่100 เดียวเองครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวลองดูพออัปเกรดเสร็จปุ๊บน้องก็จะต่อยเร็วขึ้นใช่ไหม อุ้ยกว้างขึ้นด้วยนะครับดูความเร็วดิได้ไหม ปั๊บ ปั๊บ โอ้ได้อยู่นะแล้วต่อยแรงด้วยนะครับ ต่อยแรงอยู่ต่อยแรงอยู่ เดี๋ยวเราลองนะครับJetpack Speakerman ครับเพื่อนๆดูสิว่าจะโหดขนาดไหนครับท่าทางเขาจะโอ้โหมีไอพ่นด้วยเหรอ เชดโคตรเท่แล้วก็พุ่งไปตีครับ พุ่งเสร็จค่อยตีครับพุ่งเสร็จปุ๊บตีพุ่งเสร็จปุ๊บตี <laughs> ลองอัพดูโอ้ยกว้างมากด้วยนะครับรัศมีการตีเขานี่ไม่ธรรมดาเลยนะคล้ายๆกับตัวที่นั่งรถเลยนะเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับโคตรเท่อย่างรอ ตอนนี้นะครับมาโคตรหนักหน่วงเลยครับแล้วผมนะครับอัพนะ Dark Speakerman เต็ม max แล้วครับเพื่อนๆดู โอ้โหดูต่อยแม่งโคตรรัวแล้วตอนนี้นะครับนี่วางกองทัพนะครับ Dark Speakerman ไว้ดักนะเต็มไปหมดเลยครับ ไหนดูซิว่าจะต่อยเร็วขนาดไหน เย้ นี่เรียกว่าสับสับแบบต่อยแบบสับๆเลยนะเนี่ยโหดมากครับ เอาละครับได้เวลาของใหญ่นะครับของน้องเจปังครับเพื่อนๆเขาชื่อว่า Toxic Upgrade Titan Cameraman ครับทุกคน ว้าว ยังโหดครับ โอ้แล้วยิงแบบว่าติดเชื้อยิงพึบติดเชื้อครับโอ้โหยังดุยังดุสุดยอดเดี๋ยวต้องลองอัปเกรดดูนะครับว่าเขาจะสุดยอดขนาดไหนครับโหโหดขนาดนี้นะครับต้องจัดไป2ตัวเลยมา กลายเป็นมหากาพย์ Toxic เลยนะครับตอนนี้ <laughs> Toxic Cameraman ครับโอ้โหอย่างโหดอันนี้นะครับเป็นของน้องคิมนะครับ เขาชื่อว่าโซ Upgrade Titan Cameraman ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเขาจะใช้เลื่อยนะครับในการปาดแล้วก็ยิงโอ้โหยังโหดนะ โหดจัดโหดจัดโอ้หมดแล้ว โอ้ตียับเลยตียับเลย อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับของน้องคิมครับ ตัวอย่างใหญ่เลยครับลูกพี่แกชื่อว่า Upgrade Titan Speakerman ครับ ไม่รู้เลยว่าจะวางตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันประมาณนี้2ตัวครับซ้ายขวาครับโอ้โหเดี๋ยวนะโหดเกินนะครับ นี่เรียบร้อยโอ้โหอย่างเท่ผมอัปเกรดนะครับเป็นเลเวล2นะครับของ Upgrade Titan Speakerman ครับดูดิยิง2มือพร้อมกันว่ะพิวพิวพิวอุ้ย เวล3มีลำโพงด้วยเหรอ ยิงลำโพงด้วยครับดุดันจริง ตอนนี้นะครับไม่มีใครสามารถรอดเงื้อมือของเราไปได้แน่นอน <laughs> ดูดิโอ้โหยิงกันยับ นี่ยิงกันยับยับเลยเนี่ยตียับเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้ครับ Speakerman ผมนะครับเลเวล5ไปแล้วครับผม Titan Speakerman อัปเกรดเรียกสับกันไปหมดเลยมาเดี๋ยวเราขายทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะลองทีละตัวครับเพื่อนเดี๋ยวผมขายพวกนี้นะให้เกลี้ยงเลยแล้วก็ขายไททันด้วยนะครับอัปเกรด Titan Speakerman ด้วยนะครับเพื่อจะไปอัพตัวอื่นครับมา ไปดูซิว่าตัวอื่นจะโหดขนาดไหนครับเดี๋ยวเราลองดูซอก่อนนะครับนี่ ซออัปเกรด Titan Cameraman ครับอ้าวมีไอพ่นว่ะ เฮ้ยพออัปเกรดแล้วมีไอพ่นมีปีกครับแล้วก็มีปืนด้วย เจ็ดมีปืนกลครับ โคตรเท่ครับเดี๋ยวเราจัดการนะครับอัพให้ตันเลยดูซิว่าจะเท่ขนาดไหนครับ มาครับจะครบแล้วครับ 6,000 ครับ มาจัดการอัพ โอ้โหดขึ้นนะครับโหดขึ้นเหมือนวงตีจะกว้างมากครับมาถึงตรงนี้เลยครับ โอเคงั้นผมขายทิ้งนะครับเดี๋ยวลองดูของน้องเจปังบ้างว่าจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทั้งสนามนะครับเต็มไปด้วยนะครับไททันขนาดใหญ่ของน้องเจปังครับโอ้แล้วยิงยับยิงแบบยับยับเลยดูดิ โอ้โห ก็คือติดพิษนะครับเต็มไปหมดเลยและตอนนี้นะครับผมอัพเขาเลเวลเกือบตันกันหมดแล้วนะครับแต่ตังนะหาไม่ทันครับจะตายหมดก่อนครับอุ้ย 15,000เลยเหรอ อัพเลเวลต่อไป 15,000โหดเกินโอเคยิงไปยิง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  15,000ไม่น่าเก็บได้แล้วพวกนี้น่าจะตายหมดครับแสดงว่า ไอโหมด medium ก็ไม่คณามือเราสินะ ไปครับไปต่อโหมด hard กันมาครับผมว่าโหมด hard เนี่ยสบายๆเลยนะดูจากแววนะครับจากโหมด medium แล้วนะครับโหมด hard เราก็ไม่น่าจะคณามือจริงไหม <laughs> โอ้โห แค่ Dark Speakerman 2ตัวนะครับ อัปเกรดนะครับ ใกล้เต็มละ โอ้โห เต็มเรียบร้อยดูสิ มันจะผ่านไปได้ไหมพวกนี้นะครับ ไม่น่ารอด ป้า <laughs> หายวับ มาแล้วครับ ตังใกล้ได้แล้วครับ 2,000 ครับ เดี๋ยวเอาของน้องเจปังลงเลยแล้วกัน เอาตัวโหดลงก่อนนะครับ เพื่อความได้เปรียบ มาตรงนี้เลย จัดการไป นี่ยิง โอ้โห เสียงอย่างดุดันน่ะ ยิงอย่างแรง เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ผมทำการวางนะครับ ไททันของน้องเจปังไป 2 ตัวด้วยกันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวางนะครับ ไททันของน้องคิมนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ อัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมน เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ลูกพี่ใหญ่ โอ้โห ยังดุ คือตัวใหญ่สุดแล้วนะครับ แล้วเท่ด้วย ประเด็นคือถูกใจนะ มี 2 โหมดด้วยนะครับ อย่างดุ โหมด hard นะครับ มีทั้งหมด 50 wave ตอนนี้แป๊บเดียวนะครับ 22 wave แล้วนะครับ ยังไหวชิวนะ นี่ jetpack ช่วยตีด้วยนะครับ ตีแรงนะ เอาเรื่องครับ มาครับ ตอนนี้นะครับ ผมวางไททันนะครับ อัปเกรดนะครับ ไว้เต็มไปหมดเลย <laughs> Toxic นะครับ อัปเกรดไททัน Cameraman ศัตรูก็ไม่เบานะเนี่ย ดูดิ มาใกล้ถึงทางเข้าแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค <laughs> ดงนี้นะครับ คือดงที่ดุดันมาก มีไททันอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะ แล้วก็มี Dark Speakerman อยู่นะ ตัวเล็กๆเต็มเลย โอ้โห สบายละ ไม่มีรอดนะครับ ออกไปจากตรงนี้ได้อย่างแน่นอน <laughs> เดี๋ยว โอ้โห ยิงยับอ่ะ โอ้ด้านในคือแบบชุลมุนวุ่นวายนะ ยิงกันแบบยับยับดูบอส ดูบอส บอสไหวไหมบอสไหวไหมบอสหลุดไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดไหม ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดมาสักตัวครับ บอกเลย เกี้ยงเกี้ยงเกี้ยงอุ้ยแต่ตัว vacuum นี่มันเลือดมันเยอะว่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันหลุดมาด้านหลังเลยครับ เอาแย่แล้ว แป๊บนึงนะ <laughs> แป๊บนึงนะ ไหวไหม jetpack ตีครับ jetpack ตี ไม่น่ารอดนะ jetpack จัดการแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน เรียบร้อยครับ jetpack ฆ่าเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ wave ที่ 38 นะครับ โอ้โห มาไกลว่ะ โอ้โห ดูไททันเยอะไหม ใส่ไว้เต็ม max เลย ของน้องเจปังนะ 5 ตัวเลยครับ ตรงนี้นะครับอ๋อดู สับกันอย่างดุครับ สับกันอย่างดุ เดี๋ยวทำการอัปเกรดให้ครบนะครับ ไม่น่าจะรอดไปจากตรงนี้ได้พวกนาย <laughs> ยังดุเลยยังโหด 39 แล้วว่ะ เฮ้ย wave ที่ 39 แล้วอุ้ยพวกนี้มันถึกจังวะ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวมันหลุดเต็มเลย เฮ้ยแย่แล้ว ยังไงอะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยขายตัวเล็กทิ้งก่อนเดี๋ยวอัพตัวใหญ่ใส่ไปก่อน โอเค เฮ้ยเพื่อนๆมันหลุดอ่ะ มันหลุดไปด้านหลังครับ โอ้ยแย่แล้วผมบริหารไม่ดี <laughs> เฮ้ยอัปเกรด 3,000 มาเร็วเงินโอเคอัปเกรด รอดไหมรอดไหมรอดแหละ โอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันเลือดเยอะเอาแล้วหลับด้วย ตายแล้วผมวางไม่ดีชัวร์เลย โอ้แย่แล้วแย่แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว อย่านะ42แล้ว wave 42แล้ว จะผ่านแล้ว ยิงเร็ว ไหวไหม ไหวไหมอย่าอย่า อย่า อย่านะมันเข้าไปแล้วโอ้ตายแล้วตายแล้วแย่แล้วแย่แล้ว wave ที่42ต้องรีบไปจัดการอัปเกรดโดยด่วนโอ้โหเดี๋ยวนะเงินขึ้นมาเร็วเงินมันมาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้ว เฮ้ยแย่แล้วทำยังไง เลือดตอนนี้เลือดฐานทัพเราเหลือนิดเดียวแล้วอะ โอ้ตาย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 ชั้นตายชั้นโลกแล้วโลกแล้ว 2,000 ครับไม่พออัปเกรดชัวร์เลย 5,000 เลยไกลยังไงเอาค้างแล้วค้างแล้วโอเครอดรอด รอด แล้วมันมาเรื่อยๆเลยนะ ครับตอนนี้นะครับ48แล้วนะครับใกล้แล้วครับเหลืออีกแค่2 wave เราจะจบแล้วครับ สู้ๆครับตอนนี้อัปเกรดไปได้เยอะแล้วนะครับแล้วก็เฮ้ยมันหลุด เฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดมาตอนไหนวะเนี่ยไม่ทันเห็นโอ้ไม่นะ ไม่นะ48แล้ว อย่า49 wave ที่49แล้วอย่าตาย <laughs> ไม่เกือบชนะแล้ว wave ที่49โอ้โหเหลืออีก wave เดียวครับเพื่อนๆโอเคเรียบร้อย สรุปว่าเก่งมากครับตัวละครทุกตัว ยกเว้นคนเล่น <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับทั้งน้องเจปังแล้วก็น้องคิมนะครับบ๊ายบาย